พี่น้องประชาชนนะครับ อย่าไปทะเลาะเบาะแว้งกันเลยผมอยากให้ ประเทศเราเนี่ย ไม่อยากให้ประชาชนขัดแย้งกัน จากใจเลยนะครับ สมัยเป็นตำรวจเนี่ยเวลามีการเรียกร้องทางการเมืองเนี่ย ตำรวจเราก็เหนื่อย จัดคุบชุดควบคุมฝูงชนไม่มีตำรวจคนไหนอยากมาครับ ถ้ามีเส้นมีสายก็วิ่งไม่อยากเป็นชุดควบคุมฝูงชนครับ เวลามาแล้วมันต้องปะทะกับชาวบ้านตำรวจก็เป็นลูกหลาน ชาวบ้าน พ่อแม่จะมาเดินขบวนด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมไม่อยากให้ประเด็นของผมเนี่ยมันต้องไปขัดแย้งนะครับ คำพูดคำจาอะไรที่ผมพูดหนักไป จะด้วยความ พูดเพราะว่าอยู่ในสถานการณ์ อารมณ์โกรธ แล้วก็พูด เช่นจะยุให้เขาไปตีหัว จิตใจผมไม่ได้ชั่วร้ายอย่างนั้นครับ ตลอดชีวิตรับราชการมาไม่เคยกระทำอย่างนั้น ที่จะ ไปรังแกพี่น้องประชาชน นะครับ ถ้าทำความไม่สบายใจให้กับ ท่านหนึ่งท่านใดผมก็ต้องขอโทษด้วย อาจจะมีข้าราชการตำรวจบางท่านว่า พี่เรวัชหรืออาเรวัชไปทำให้เขามองภาพตำรวจไม่ดีก็ ต้องขอโทษน้องๆด้วย นะครับผมไม่ใช่ตำรวจ ผมเป็น ชาวบ้านคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้สถานะผมเป็นแค่ชาวบ้านคนหนึ่งแต่ด้วยความที่มันมียศนำหน้า ท่านก็จะมองว่า นิสัยตำรวจมันจะเป็นแบบนี้เหรอ ไม่มีใครเขากล้าไปละเมิดกฎหมายอย่างนั้นนะครับผมเองก็ไม่มีหัวจิตหัวใจที่จะไปคิดทำอย่างนั้น นะครับ คนทำเขาจะไม่พูดหรอกครับ จะไม่มีแสดงอาการโกรธ นะครับจะไม่มีแสดงอาการโกรธเพื่อ เวลามันมีเหตุขึ้นมาจริงๆมันจะเป็นประเด็นให้ฝ่ายตำรวจเขาสืบสวนได้ว่า ไอ้คนนี้เคยมีเรื่องกับใครอะไรยังไง นะครับและหาพยานหลักฐานมันไม่มีคดีอะไรหรอกครับที่มันจะรอด ตำรวจไปได้เดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมัน มันทันสมัย มันทันสมัยนะครับ เห็นไหมฮะคดีอะไรเกิดขึ้นตำรวจจับได้เร็วมากนะครับ จับได้เร็วมากนะครับ ตำรวจเดี๋ยวนี้เขาเก่งนะครับเขาเก่งนะฮะมันไม่ใช่สมัยยุคดึกดำบรรพ์แบบยุคผมนะครับ ที่ยังเป็นยุคเรียกว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนอยู่ นะฮะ ผมเองอโหสิคนแล้วเนี่ยอภัยให้คนผมก็สบายใจนะ ครับผมก็สบายใจนะครับ ผมก็สบายใจนะครับ ลูกๆหลานๆ เด็กสมัยนี้เขาก็มีแนวความคิดเข้าไปอีกแบบหนึ่งนะครับเขายึดมั่นถือมั่น เขามีความเชื่อในตัวเองสูงนะครับ ก็ต้องปล่อยเขามันหมดยุคเราแล้ว มันหมดยุคเราแล้วครับ นะฮะ ยุค <laughs> ยุคผมนี่มันยุคแย้มฝาโลงแล้วนะครับมันจะสิ้นชีวิตไขไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับพยายามดูให้ร่างกายมันสุขภาพแข็งแรงไม่ป่วยไม่ไข้อะไรนี่ก็ถือว่ามีความสุขแล้วนะครับ มีกินไปตามอัตภาพนะครับมีกินไปตามอัตภาพนะครับ ชีวิตแรกการมันไม่ได้สวยหรูครับ ผมเริ่มรับราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ด้วยเงินเดือนเพียงเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ในขณะที่เพื่อนๆผม ทำงานบริษัทเอกชนได้เงินเดือนถึง สามพัน ห้าร้อย บาทผมเริ่มเจ็ดร้อยห้าสิบบาท นะครับ เงินเดือนเพิ่มมา ทีละนิดละหน่อยนะครับ จนกระทั่งเกษียณอายุราชการ เกษียณอายุราชการ เขาก็ต้องให้ บำเหน็จบำได้บำนาญครับได้บำนาญกินนะครับเพราะว่าช่วงตลอดชีวิตรับราชการเนี่ย เขารู้ว่าเงินเดือนน้อยไง มันไม่พอใช้ประคับประคองชีวิตมาจนเกษียณได้เนี่ยก็เลยมีบำนาญให้นะครับ มีบำนาญให้ แต่ท่านมองว่า ผมทำงานเพราะ เป็นอะไรนะ อยากจะไปกินภาษีประชาชนนะอันนั้นมันเป็นกรอบในการดำเนินการของรัฐบาลอยู่แล้วครับใครรับราชการเขาก็มีเงินเดือนให้ <coughs> เงินเดือนก็เอามาจากไหนก็เอามาจากการเก็บภาษีทั้งทางตรงทางอ้อมนะครับ ผมเองก็เป็นคนเสียภาษี นะครับเงินเดือนเขาก็หักภาษีเต็มเม็ดเต็มหน่วย เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับพวกข้าราชการประจำนี่มัน หลบภาษีไม่ได้เหมือนห้างร้านเอกชนเขาที่จะไปแต่งบัญชีได้ หลบบัญชีได้นะครับ เพราะราชการนี่เขาหักเลยครับ เงินเดือนเท่าไหร่หักไปเลยครับเต็มที่เลยนะครับเต็มที่เลยนะครับ แต่ว่า ด้วยความใจรัก ด้วยความที่คิดอยากจะกำจัดคนร้าย ที่เป็นภัยกับชาวบ้าน ผมเลย ตั้งใจมาเป็นตำรวจกับเขา นะครับและตลอดเวลาแม้กระทั่ง ก่อนเกษียณเจ็ดวันผมก็นำกำลังขึ้นไป นะครับนำกำลังขึ้นไป ปะทะกับพ่อค้ายาเสพติด ที่เชียงราย หลังเกษียณไปแล้วสิบสองวันผมก็ยังนำกำลังไปจับกุม เล่าตา นะครับเป็นภารกิจที่มันค้างคาใจและยังไม่จบนะครับ จบภารกิจผมก็ไม่ได้ออกข่าวว่าเป็นผลงานผมนะครับผมก็ถอยมาเงียบๆนะครับใช้ชีวิตอยู่เงียบๆแล้วก็ไม่ได้มีอาชีพที่จะต้องมา หากินทาง ทำสื่อออนไลน์ เจ็ดปีเงียบๆไม่เคยไปออกรายการไหนเลยนะครับ จนกระทั่ง มีผู้ใหญ่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่า ให้ผมออกไปพูดหน่อย เรื่องทริปเด็กๆมันขับรถกันไปเป็นพันๆคัน แล้วชาวบ้านเขานั่นก็ไปปะทะไปด่ากับตำรวจนะครับผมก็ไปแนะนำลูกๆหลานๆไปสอน ผมก็เป็นคน ยังไงชอบขับรถแบบเนี้ย สมัยเรียนมัธยมก็ขับจาก นครสวรรค์ไปเชียงใหม่ รถเสียบ้างกลางทางบ้างแต่ตอนนั้นไปกันไม่กี่คันไง นะฮะไปกันไม่กี่คันนะครับนอนศาลาริมทางไปเรื่อยนะครับมันก็เป็นวัยของเด็กผมเข้าใจวัยเด็กครับ ว่ามันยังไงนะครับก็ไปสอนแนะนำลูกๆหลานได้นะครับ จนกระทั่งเขามาสัมภาษณ์ผม เกี่ยวกับประวัติการทำงานก็เล่าไปนะครับแล้วมันก็ผูกพันติดกันมาถึงกระทั่งทุกวันนี้นะครับ TikTok เองผมเปิด TikTok มาผมดู ดูรายการส่วนใหญ่ผมจะดูรายการเกษตรครับดูรายการไอ้ที่ปลูกผลไม้นั่นปลูกผลไม้นี่นะครับปลูกต้นมังคุดยังไงทุเรียนยังไงเป็นความรู้ผมนะครับแล้วก็จะดูรายการตลก นะครับ รายการเพลงฉ่อย ของคุณยาวอยุธยาเชิญโย่งเชิญยิ้มพี่ โน้ต นะครับ ไอ้ไอ้นั่นนะ โน้ตเชิญยิ้มอะไรพวกนี้นะครับเมื่อก่อนตลกมันดูอย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันดูไม่เสียสตังอะไรไงก็เปิดอะไรที่มันมีความสุขผมก็จะดูอย่างนั้นนะครับอะไรที่มันดูแล้วมีความทุกข์เครียดผมก็ไม่ได้ดูแล้วก็ไม่ค่อยได้เสพข่าวอะไรกับเขา นะครับไม่ค่อยได้เสพข่าวอะไรกับเขา ถ้าจะนอนก็จะ เช้ามืดมาก็ต้องเปิดทำวัดเช้านะครับ ผมก็ทำวัดเช้าจะนอนเย็นกลางคืนผมก็ทำวัดเย็น แล้วเจริญภาวนาหลังเกษียณมานะครับถ้าก่อนเกษียณเนี่ยไม่มีโอกาสได้ทำแล้วครับ ชีวิตมันคิดแต่เรื่องงานเรื่องงานอย่างเงี้ย นะฮะ ก็ออกมาพูด น้องๆลูกๆหลานๆนะครับผมเช็คแล้ว รู้แล้วว่าเป็นใครอะไรยังไงนะครับทำไม่ลงแล้วครับ ทำไม่ลง สงสาร นะหนูพวกหนูยังเด็กอยู่ลูกหนูยังเด็กอยู่นะครับ